สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูเจี๊ยบ อ้อมจิตวงศ์วีรพันธ์ จากโรงเรียนวัดคลองตะไคร้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันในหน่วยที่ สิบสอง นะคะ เรื่องเงินและ บันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ เนื้อหานะคะที่นักเรียนจะได้เรียนรู้กันวันนี้ก็คือการบวกและการลบจำนวนเงินค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนรู้ในเนื้อหานะคะเราก็มารู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนเรียนแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะหาผลบวกและผลลบของจำนวนเงินได้ค่ะ
เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ พ่อมีธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท สองฉบับ ธนบัตรใบละ ห้าร้อย บาท หนึ่งฉบับ ธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย บาท สามฉบับ เหรียญห้าบาท สองเหรียญ เหรียญหนึ่งบาท สามเหรียญ รวมแล้วพ่อมีเงินทั้งหมด สองพันแปดร้อยสิบสาม บาท ลุงสมชายมีธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งฉบับ ธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท สี่ฉบับ เหรียญสิบบาท สองเหรียญ เหรียญหนึ่งบาท สองเหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์ หนึ่งเหรียญ รวมแล้วลุงสมชายมีเงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ ถ้าครูอยากทราบว่าพ่อและลุงสมชายมีเงินรวมกันเป็นเท่าใด เราต้องนำเงินของพ่อและลุงสมชายมาบวกกันนะคะ เรามาดู วิธีหาคำตอบกันค่ะ สองพันแปดร้อยสิบสาม บาทรวมกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์เป็นเงินเท่าใด เราตั้งบาทและสตางค์นะคะ สองพันแปดร้อยสิบสาม บาทเป็นตัวตั้งนะคะ บวกด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ เราจะเริ่มบวกในหน่วยของสตางค์ก่อนนะคะศูนย์สตางค์บวกห้าสิบสตางค์จะเป็นห้าสิบสตางค์ ในส่วนของบาทนะคะ สามบวกสองเท่ากับห้า หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม รวมเป็น สามพันเก้าร้อยสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ตู้เย็นราคา สี่พันหกร้อยเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ โทรทัศน์ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าคุณครูจะซื้อของทั้งสองอย่างเนี่ยครูจะต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะ เราก็จะต้องนำราคาของทั้งสองอย่างมารวมกันค่ะ เรามาดูแสดงวิธีหาคำตอบกันนะคะ สี่พันหกร้อยเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์รวมกับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์เป็นเงินเท่าใด เราก็ตั้งหน่วยบาทและสตางค์นะคะ สี่พันหกร้อยเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ตัวตั้งนะคะ บวกด้วย สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ เราเริ่มบวกในหน่วยของสตางค์ก่อนนะคะ เจ็ดสิบห้าบวกห้าสิบก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ ในส่วนของบาทนะคะ เก้าบวกศูนย์นะคะ ก็เท่ากับเก้า ศูนย์บวกเก้าก็เท่ากับเก้า หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ใส่หนึ่งทดไว้หนึ่งนะคะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดทดอีกหนึ่งเป็นแปดค่ะ นี้นักเรียนดูในส่วนของสตางค์นะคะ มันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสตางค์ เราใช้ความสัมพันธ์ของสตางค์กับบาทนะคะ นั่นก็คือหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทนะคะ ตรงนี้ทำหนึ่งร้อยให้เป็นหนึ่งบาท ก็จะเหลือเศษยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ส่วนหนึ่งบาทเราเอามารวมในส่วนของบาทนะคะ เก้าบวกหนึ่งก็จะเป็นสิบนะคะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าบวกศูนย์เป็นเก้านะคะ ทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบนะคะ แล้วก็ทดหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด ทดอีกหนึ่งเป็นสิบสองนะคะ แล้วก็สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ ทดอีกหนึ่งก็เป็นแปดค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ แปดพันสองร้อยบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะ คราวนี้เราเปลี่ยนมาดูวิธีการลบกันบ้างนะคะ พ่อมีเงิน สองพันแปดร้อยสิบสาม บาท ลุงสมชายมีเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าคุณครูอยากทราบว่าพ่อมีเงินมากกว่าลุงสมชายเท่าใดนะคะ เรามาดูแผนภาพแสดงความคิดกันนะคะ พ่อมีเงิน สองพันแปดร้อยสิบสาม บาทนะคะ ครูใช้แถบสีฟ้านะคะ ลุงสมชายนะคะ มีเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาทห้าสิบ สตางค์ ครูใช้แถบสีเหลืองนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นแถบสีที่ไม่เท่ากันนะคะ และส่วนที่เหลือนั่นก็คือจำนวนเงินที่พ่อมีมากกว่าลุงสมชายค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีมากกว่ากันเท่าไหร่ เราก็ต้องใช้วิธีลบนะคะ ไปแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะ สองพันแปดร้อยสิบสาม บาท ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ เป็นเงินเท่าใด เราตั้งหน่วยบาทแล้วก็สตางค์นะคะ สองพันแปดร้อยสิบสาม บาทนะคะ เป็นตัวตั้ง ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ เราจะเริ่มลบในหน่วยของสตางค์ก่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าศูนย์ลบห้าสิบไม่ได้นะคะ เราไปยืมหรือว่ากระจายจากหน่วยบาทมานะคะ หนึ่งบาททำเป็นสตางค์ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์นะคะ หนึ่งร้อยลบห้าสิบเท่ากับห้าสิบค่ะ สองลบสองเท่ากับศูนย์นะคะ หนึ่งลบศูนย์เท่ากับหนึ่ง แปดลบหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะ สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ เรามาลองดูอีกสักข้อนะคะ โทรทัศน์ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ จ่ายเงินไป สี่พัน บาทนะคะ จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่นะคะ เรามาดูแผนภาพแสดงแนวคิดกันค่ะ จ่ายเงินไป สี่พัน บาทนะคะ ในแถบสีน้ำเงินนะคะ โทรทัศน์ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ นักเรียนเห็นในส่วนที่เหลือไหมคะ นั่นก็คือเงินทอนที่เราจะได้รับนะคะ ก็นำ สี่พัน มาลบนะคะ กับราคาโทรทัศน์นะคะ เราไปหาผลลบกันค่ะ สี่พัน บาทนะคะ ลบด้วย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ เป็นเงินเท่าใด เราก็ตั้งหน่วยบาทและสตางค์เหมือนเดิมนะคะ สี่พัน บาทเป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วย สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ เราจะเริ่มลบในหน่วยสตางค์ก่อนนะคะ ศูนย์สตางค์ลบห้าสิบไม่ได้นะคะ เราก็จะไปกระจายมาจาก สี่พัน นะคะ จากหนึ่งบาทที่เราได้มาเป็นสตางค์ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสตางค์นะคะ หนึ่งร้อยลบห้าสิบก็จะเท่ากับห้าสิบค่ะ จาก สี่พัน นะคะ เรากระจายไปแล้วก็จะเหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าลบศูนย์นะคะ เหลือเก้า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ เก้าลบห้าเหลือสี่ค่ะ สามลบสามก็จะเหลือศูนย์นะคะ ก็จะได้คำตอบคือ สี่ร้อยเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ก่อนที่จะจบบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดการบวกและการลบจำนวนเงินมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์บวก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์เท่ากับเท่าไหร่ ข้อที่สองค่ะ ห้าร้อยบาทลบด้วย สี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนทำลงในสมุดเลยนะคะ
อะไรกันบ้างคะครูหวังว่านักเรียนคงทำได้กันนะคะ วันนี้ก็คงจะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ